ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะเจนุกสนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นจ้ะ โอเคนะคะสนับสนุนให้ทุกคน นะคะ สัญญาณหายอีกแล้วเมื่อกี้ นะคะสนับสนุนทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเด้ง อ่าลิงก์ด้านล่างตรงนี้ใครยังไม่เข้ารีบเข้า ใครยังไม่เข้ารีบเข้าค่ะ เป็นกลุ่มฟรีถ้าแอดไปแล้วเสียตังค์ไปแต่บาทหนึ่งทักมาด่าเจนุกได้เลยนะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ด่วนเลยค่ะโคตรเฮง โคตรเฮงลิงก์ด้านมาเยอะมากนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีของเจ๊เลยเป็นกลุ่มฟรีนะแอดไปไม่เสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งค่ะเจ๊ขอบอกเลยนะว่าไม่เสียเงินไม่เสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งก็ไม่เสียค่ะกดลิงก์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่ม มาเยอะมากนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีของเจ๊เลยเป็นกลุ่มฟรีนะแอดไปไม่เสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งค่ะเจ๊ขอบอกเลยนะว่าไม่เสียเงินไม่เสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งก็ไม่เสียค่ะกดลิงก์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่ม อามานะคะเจ๊ ใครยังไม่เข้ารีบเข้าค่ะ เป็นกลุ่มฟรีถ้าแอดไปแล้วเสียตังค์ไปแต่บาทหนึ่งทักมาด่าเจนุกได้เลยนะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ด่วนเลยค่ะโคตรเฮง โคตรเฮงลิงก์ด้านล่างที่เจนุกปักหมุดด่วนเลยแม่ตอนนี้คนดูกี่คนละ นะคะเครื่องค้างมากเลยตอนนี้นะคะ สัญญาณแบบห่วยมากอ่ะ